ได้เวลาฮีโร่
อ้าวเฮ้ย
เสร็จกูแน่
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมขอโทษ
ก็มาดิครับ ถ้าทางจะไม่ดีแล้ว
จังหวะนี้ผมจะสวน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก เฮ้ย นะเฮ้ย กูนึกว่าเจ๋ง
ได้เวลาฮีโร่
อ้าวเฮ้ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกูที
ไม่ได้แดก
มึงตาย วิ่งหางจุกดูเลยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยกูที
วันนี้คือวันตายของเจ้า
อ้าว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ
สุดยอดไปเลยรอดไปอ่ะ
ได้เวลาฮีโร่
เดี๋ยวกูมา
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ